สวัสดีครับ ผมนายศุภโชค พลับทองจาก วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม หัวข้อวิจัยผลการจัดการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 การศึกษาด้วยระบบการเรียนการสอนออนไลน์โดย Google Meet เพื่อความเข้าถึงและพัฒนาทักษะชีวิตของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกรายวิชาศิลปะไทย วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อศึกษาและพัฒนาประสิทธิภาพของการศึกษาแบบออนไลน์ 2. เพื่อศึกษาความคิดเห็นและความเข้าใจในรายวิชา นักศึกษาที่มีต่อรายวิชาศิลปะไทย 3. เพื่อศึกษาปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขปัญหาในระบบ ออนไลน์ด้วย Google Meet นะครับกรอบแนวคิดในการวิจัยนะครับ ตัวแปรต้นการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยใช้ Google Meet ในรายวิชาศิลปะไทยของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ ตัวแปรตามทักษะการเรียนรู้นะครับ โดยการใช้ Google Meet นะครับ 2. เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ โดยใช้ Google Meet นะครับ 3. ความพึงพอใจของนักศึกษานะครับ ที่มีต่อการ เรียนการสอนนะครับ โดยการใช้ระบบของ Google Meet นะครับ ในรายวิชาศิลปะไทย ประชากรครับ ประชากรที่ใช้ในการวิจัยคือ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพของ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมรายวิชาศิลปะไทยจำนวนนักศึกษาทั้งหมด 111 คน จากสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก กลุ่มตัวอย่างครับ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัย คือนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม นะครับผมจำนวน 50 คน นี่นะครับคือภาพดำเนินงานนะครับในระบบในการเรียนการสอนนะครับ ของในรายวิชาผลการวิเคราะห์นะครับ จากตารางที่ 1 นะครับผม แสดงผลการหาประสิทธิภาพของแผนการจัดการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 โดยใช้ Google Meet ในรายวิชาศิลปะไทยครับ ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 1 นะครับ ค่าเฉลี่ยทั้งหมดที่ได้นะครับ ก็จะเป็น 89.24 นะครับผม หลังเรียนก็จะเป็น 90.84 ตารางที่ 2 แสดงผลการหา ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ พบว่าผู้เรียนที่เรียนผ่านการจัดการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 โดยใช้ Google Meet ในรายวิชาศิลปะไทยของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 1 ซึ่งเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับผม ก่อนเรียนนะครับ ได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.57 นะครับ หลังเรียนได้ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 25.06 นะครับผม ค่าเฉลี่ยของ T10 นะครับจะอยู่ที่ จุด54นะครับ ค่าในสำคัญอยู่ที่ จุด05จากตารางที่3นะครับ แสดงผลการประเมินความพึงพอใจของนักศึกษานะครับผม ค่าเฉลี่ยรวมอยู่ที่ 0.70 สรุป การพัฒนาต่อยอดนะครับ ในงานวิจัย ผลวิเคราะห์นะครับ ข้อมูล พบว่าผลสัมฤทธิ์ในการเรียนของผู้เรียนเป็นกลุ่มตัวอย่าง 50 คน ค่าเฉลี่ยก่อนเรียนนะครับ อยู่ที่ 16.57 คะแนน หลังเรียนอยู่ที่ 25.26 คะแนน เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก็พบว่าผลคะแนนสอบ หลังเรียนมีค่าสูงกว่าก่อนเรียนนะครับ ข้อเสนอแนะผู้สอนนะครับข้อที่ 1 ผู้สอนได้เห็นแนวการเรียนรู้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาการแนะนำเสนองาน ในรูปแบบที่หลากหลายและทันสมัยมากขึ้น 2. ผู้สอนนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปประยุกต์การจัดการเรียนการสอนนะครับ ในรายวิชามีความสอดคล้องกับผู้เรียนกระบวนการเรียนรู้ผ่านการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ การศึกษาโดยให้ข้อแนะนำ นะครับ พร้อมกระตุ้นเพื่อนร่วมชั้นนะครับ ให้แสดงความคิดเห็นนะครับ และแลกเปลี่ยนข้อมูลต่อกัน ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ